ครับ วันนี้เรามาดูซ่อมจักรนะครับ จากอุตสาหกรรมนะครับ คืออาการคือตีนผียกไม่ขึ้นนะครับ ทั้งตัว ยกด้านบนและตัวที่ยก ด้านล่างใต้โต๊ะนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดฝาครอบนะครับ ฝาครอบออกจะมีสกรูยึดอยู่ประมาณสามตัวนะครับ เปิดออก เราก็จะเห็นแกนเสา ของ ตีนผีนะครับ แล้วก็มันจะมี แกนตีนผีอยู่ ด้านไขควงนะครับ ด้านใน แล้วก็ แกน เสาเข็มนะครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับ นี่นะครับ คือมันยกแล้วมันไม่ล็อกนะครับ ใส่ผ้าไม่ได้นะครับ ยกยกไม่ขึ้นนะครับ ระยะห่างของตัวยกกับ แป้นของแกนเสานะครับ มันห่างกันนะครับ แล้วก็คลายสกรูนะครับ คลายสกรูออก นะครับ คลายสกรูออกไม่ต้องเยอะนะครับ พอให้มันเหนืดๆแล้วเราค่อยๆเคาะลงนะครับ นะครับเคาะลงให้มาเกือบ เกือบชิดกับตัว ยกนะครับ เกือบชิดเลยนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ว่าจะยกขึ้นหรือไม่นะครับ นี่ครับ ยกแกนตอนนี้แกนยกขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับให้มัน สมดุลนะครับ เพราะถ้าเรา ชิดกับตัวยกมากก็เวลาเราเย็บนะครับ ตีนผีมันจะยกนะครับ เราก็ต้องให้มีระยะห่างนะครับ สักประมาณมิลหนึ่งครับ ไม่ต้องชิดมากนะครับ ให้มีระยะห่างนะครับ เพื่อเวลาเราเสร็จแล้วนะครับ วางตีนผีลงแล้วมันจะได้ ไม่ลอยนะครับ ถ้าเราชิดเกินไปนะครับ โอกาสที่ว่าตีนผีเวลาเย็บมันจะลอยนะครับ ทำให้ผ้าไม่เลื่อนไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะปรับแต่งให้มันพอดีนะครับ นี่นะครับ ก็ลองขันน็อตดูนะครับ นี่นะครับ ขันดูแล้วก็ลองปรับดูนะครับ โยกดู ว่ามันขึ้นยังนะครับ ตีนผีทั้งตัวล่างตัวบนนะครับถ้าปรับแล้วก็จะต้องยกให้ลอยได้นะครับ เพื่อเราจะใส่ผ้าได้นะครับ ครับนี่นะครับ ตอนนี้ยกขึ้นแล้วนะครับ ยกขึ้นเราก็จะทำการทดสอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ ซูมให้เห็น ตีนผีว่ายกขึ้นหรือยังนะครับ นี่นะครับ ก็ล็อก ให้แน่นก่อนนะครับ นี่ครับล็อก คลายขยับลงใหม่นะครับ ให้มันพอดีนะครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพ ไม่ใช่ช่างซ่อมจักรโดยตรงนะครับ เป็นช่างเย็บผ้านะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นของเรานะครับ นะครับ ก็ใครจะเอาไป ลองทำ ดูก็ได้นะครับ เผื่อมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองปรับตั้งแล้วนะครับ ลองทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมนี่นะครับ ดูตีนผีด้านล่างนะครับ จังหวะที่ยกครับ นะครับ นี่มันก็จะลอยขึ้นนะครับ ยกแล้วต้องลอยขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ตีนผีลอยขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ลองทำดูได้เลยครับ ครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สำหรับ ช่างหาไม่ได้นะครับ ช่างไม่มาเราก็ต้องทำเองนะครับ เพราะงานเราก็เร่งเย็บผ้านะครับ บางครั้งช่างยังไม่ว่างนะครับ เราก็ต้องแก้ไขเองนะครับ การปรับ ฝีเข็มอะไรพวกนี้เราก็ต้องปรับเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วเราก็จะทดสอบ การเย็บนะครับ ตอนนี้การใช้งานใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาก็ขึ้นปกตินะครับ นี่นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ตีนผีไม่ยกนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ขันน็อต สกรูให้แน่นนะครับ เพื่อจะปิดฝาแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาขันน็อตนะครับ ก็จะมีสกรูยึดสามตัวนะครับ ฝา ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ยึดสามตัวนะครับ ขันยึดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวเกี่ยวด้ายนะครับ อันนี้มีตัวเกี่ยวด้ายอีกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่นะครับ นะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ตีนผียกไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ยี่ห้อจักรก็ น่าจะจูจินะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ ไม่ได้ดูยี่ห้อนะครับ แต่ว่าที่บ้านใช้อยู่ก็ยี่ห้อนี้นะครับ อีกตัวนี้มัน เพิ่งเอามานะครับ มือสองมานะครับ ก็เลยต้องมาดูแลกันก่อน ใช้งานด้วยครับ ครับก็ล็อก ขันน็อตสกรูล็อกตัวเกี่ยวด้ายนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทดสอบนะครับ โดยการเย็บผ้าจริงๆนะครับ นี้ก็อัดคลิปไว้ดูนะครับ เพื่อไว้เป็นการซ่อมแซมของเราเองนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ มีอาการก็ลองไปทำตามดูนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนฝีเข็มด้านล่างนะครับ ถ้ามันหลวมก็ขันนะครับ แล้วก็ตัวล็อกฝาปิดนะครับ ก็ต้องขันนะครับ น็อตล็อกเข็มนะครับน็อตล็อกตีนผีนะครับ ต้องขันให้แน่นหมดทุกอย่างนะครับ มีส่วนทำให้การเย็บผ้าไม่ไหลลื่นทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็กระสวยนะครับ กระสวยก็ต้องขันปรับแต่งเหมือนกันนะครับ ไม่ให้แน่นเกินไปให้ด้ายมันออกพอดีพอดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดจุกยางให้เรียบร้อยนะครับ ถอดออกจุดไหนแล้วก็ใส่คืนให้มันครบนะครับ นี่ครับ ใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ช่างทดสอบการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวร้อยด้ายใส่เข็มนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ช่างลองเย็บดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากร้านประทีปไอศครีมกะทิโฮมเมดนะครับ เราก็มีร้านให้เช่าชุด เราก็เลยต้องมีจักรเย็บผ้าด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่นะครับ หัวทุ่งแกง สวนสนระยองนะครับ ครับให้เช่าชุดไทยชุดแดนเซอร์ดัมเมเยอร์ กีฬาสีต่างๆนะครับ รับสั่งทำไอศครีมกะทินะครับ พร้อมส่งนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ร้านประทีปไอศครีมกะทิโฮมเมดนะครับ